สวัสดีครับวันนี้วันที่ 19 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว คนขับครับ คนขับจากยี่ห้อ RC4 นะครับนี้ รหัสของมันก็คือรหัสสินค้านะครับ B0019 ครับ ก็ RC4 ก็ออกมาเป็นตัวคนขับนะครับ เพราะว่าเวลาเราเล่นรถสเกลเนี่ยถ้าไม่มีคนขับมันก็จะดู แบบว่ารถมันวิ่งได้เองนะครับถ้าเกิดมีคนขับเนี่ยมันก็จะดูสวยสมบูรณ์ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยวัสดุของเขาก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เขาก็จะแยกชิ้นส่วนมา เป็นแขนขา ไอ้แขนลำตัวแล้วก็เท้าช่วงหน้าแข้งตั้งแต่หน้าแข้งนะฮะเพราะว่าตัวนี้เขาก็จะเป็นในรูปลักษณะของการนั่งอยู่บนเบาะเลยนะครับแล้วก็มือก็จับพวงมาลัยนะครับซึ่งตัวมือเนี่ยเวลาประกอบเสร็จเนี่ยมันจะมีตัวเวลาจะหมุนเนี่ยมันจะไม่หมุนฟรีนะครับมันจะมีตัวเป็นล็อกอยู่นะสามารถที่จะปรับให้แบบว่ามันล็อกกึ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 กได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไข น็อตเนี่ย M2 เนี่ยก็ไขให้พอดีมันถ้าเกิดว่าไขแน่นเกินไปเนี่ยมันก็จะขยับไม่ได้นะครับมือ แล้วก็หัวนะครับหัวก็มีมาให้2แบบนะครับอันนี้ผมก็แกะมาลอง เล่นดูนะครับ ก็มีแบบที่เป็นหัวคนนะครับแล้วก็จะมีตัว อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ใส่หมวกแก๊ปนะครับเนี่ยน้ำหนักของตัวคนขับก็คือ90 มิลนะครับ มาในถุงพลาสติกแล้วก็ มีคู่มือการประกอบที่ง่ายสุดๆเลยครับอันนี้ ก็ step แรกก็ประกอบแขนก่อนครับแขนเสร็จปุ๊บก็มาประกบกันก็ประกอบตัวรองเท้านะครับช่วงเท้า แล้วก็ไขน็อตจากตัวนะครับเข้าไปนะครับ ก็มีเรียบร้อย step 1 2 3 4 5 6 7 8 ขั้นตอนนะครับอยู่ในนี้นะง่ายๆนะครับผมประกอบได้คนอื่นก็ประกอบได้นะครับก็มีน็อตมาให้นะครับนี่ มีน็อตมาให้ M2 นะ M2 คูณ 8นะครับตัวนี้เป็นน็อตแฉกนะครับหัวแฉกผมก็ ซึ่งมันก็ไม่เล็กมากนะตอนแรกผมใช้หัวแฉกเล็กเนี่ยหมุนแล้วมันจะฟรีๆหน่อยก็เลยใช้แฉกที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับว่า มัน เป็นยังไงบ้างตัวอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็ใช้ ตัวคีมนะครับคีมคมๆนะครับคีมทามิยานะคมๆอันเดียวก็อยู่ แล้วก็ตัวนี้นี่มันก็จะเป็นการนี่มันแยกออกมาแบบนี้ครับ จริงเนี่ย ตัวเนี่ยก็จะมาเฉพาะตัวเลยนะคือเป็นตัวลำตัวปุ๊บแล้วก็จะเป็นช่วงเอวแล้วก็เป็นขาแค่นี้นะครับซึ่งรถบางคันเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ใส่ขาเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวในส่วนขาเนี่ยก็สามารถที่จะเอาออกได้นะครับมันก็จะเป็นน็อต แฉก2ตัวนี้นะครับสามารถที่จะไขคลายปุ๊บแล้วก็เท้าหลุดออกมานะครับก็สามารถที่จะวางได้เพราะว่าบางคันก็ ไม่สามารถที่จะมีพื้นที่ลึกพอที่จะให้ขาเข้าไปวางนะครับก็อยู่ที่การปรับเปลี่ยนนะครับ นี่เป็นแบบนี้ในส่วนหนึ่งนะเป็นแบบนี้หัวก็สามารถที่จะเปลี่ยนหัวได้ก็ดึงออกมาเฉยๆอย่างนี้เลยนี่มันเป็นแค่ล็อกเฉยๆนี่ครับ ปึ๊บ ล็อกแค่นี้เองนะครับแล้วก็ตัวแขนเนี่ยตัวแขนก็จะยึดอยู่ด้วยน็อตนะครับสองฝั่งนะครับน็อตตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้นะครับแค่นี้เลย นี่แล้วก็สุดนะครับ แล้วก็ระยะที่สำคัญนะครับก็คือมีอันนี้อีกอันนี้ก็คือตัวข้างด้านหลังเนี่ย เวลา เรา ประกอบเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ต้องไขน็อตนะครับให้แน่นนะครับเป็นน็อตแฉกนะครับซึ่ง2ตัวบนนะแล้วก็ตัวนี้ก็มีที่ให้ไขอีก ก็คือตรงก้นมันนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคันเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่ก้นนะครับเพราะใส่ก้นแล้วมันอาจจะสูงนะเพราะฉะนั้นก็บางคันเขาเลยมีไว้ให้เผื่อแบบว่า ถ้าเกิดกลัวสูงไปปุ๊บก็ถอดนี้ออกเลยมันก็จะวางแปะลงไปแบบนี้ก็ไม่เห็นมองไม่เห็นอยู่ดีนะครับได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ไขน็อตเข้าไปเลยนะครับแล้วพวกนี้น็อตมันก็จะโดนบังด้วยเบาะอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับไม่เห็น หรือว่าถ้าเกิดอยากให้สมบูรณ์แบบนะอย่างที่เขามีมาให้ก็ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะเป็นรูปก้นพอดีนะครับสวยงามพอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็ อันนี้เนี่ยความสูงเมื่อกี้ผมวัดก็ดู7นิ้วนะครับ7นิ้ว แล้วก็ลองผมว่าลองมาใส่ตัว แลนอันเนี้ย ก็ตัวพวงมาลัยแลนของบูมเนี่ยมันจะใหญ่ไปนะครับ ซึ่งผมก็ลองมาวัดกับตัวพวงมาลัย ชุดพวงมาลัยของ RC4 เนี่ยตัว ม้ากระโดด TF2 เนี่ยก็จะพอดีเลยเพราะว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของตัวพวงมาลัยเนี่ยประมาณ 37 มิลนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ตัว มืออย่างเงี้ย ระยะห่างก็ 37 นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ตรงนี้ให้ดูนะ ก็อันนี้เป็นคนนั่งนะฝั่งคนขับนี่ครับ ดูมันเป็นพอดีไหม สำหรับท่านที่จะไปใส่รถคันอื่นนะก็ต้องดูนะครับว่าพวงมาลัยเราเล็กหรือใหญ่นะครับ แต่ผมว่าน่าจะได้หมดนะครับ ลักษณะสัดส่วนนะครับก็พอดีนะครับ แล้วก็ ขานะครับก็ยืดได้จนสุดนะครับ ลักษณะของตัว เท้าเนี่ยก็จะเป็นเฉียงประมาณนี้เพราะว่ามันจะต้องไปเหยียบไอ้ตัวแป้นเบรกด้วยนะครับ นี้เรายังไม่ได้ยึดน็อตนะครับ มันก็เลย หลุดออกมานะครับ ปึ๊บ นี้จะเอามารีวิวนะก็เลยไม่ได้ยึดไม่รู้ว่ามันถอดตรงไหนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัว บอดี้บูมให้ดูนะครับว่าใส่แล้วเป็นไงบ้าง ก็ เปิดปั๊บเข้าไป เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน เมื่อกี้ลองใส่ดูแล้วมัน รู้สึกว่าพวงมาลัยมันใหญ่เกินไป ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ก็ใส่ของบูมนะประมาณนี้ ก็โดยสัดส่วนเนี่ยผมว่าก็พอดีนะครับ เท้าเนี่ยก็ยื่นได้สุดนะครับ เพราะว่าตัว เบาะของบูมนี่มันเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับแต่พวงมาลัยเนี่ยก็สไตล์ Land Rover มันก็จะใหญ่ใหญ่นะครับ ถ้าดูแล้วแบบว่าไม่ต้องการเป๊ะเนี่ยมันก็ถือว่า ผ่านนะครับใช้ได้นะครับ เพราะหลักๆอันนี้เนี่ยเวลา มีคนขับเนี่ยมันก็จะ สวยงามสมจริงนะครับ จบ ก็จบครับจบก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับของเราจะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ รายละเอียดสินค้านะครับที่แปลเป็นภาษาไทยก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ชื่อ RC Scale Thailand นะครับวันสองวันที่ผ่านมานี้ รู้สึกว่าเว็บจะมีปัญหานิดหน่อยกำลังให้โปรแกรมเมอร์แก้ไขอยู่นะครับรู้สึกว่าอะไรมันมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะชอบสินค้าแบบไหนยังไงเนี่ยก็คุยเพิ่มเติมได้ใน LINE นะครับ LINE ก็ HD Alien นะครับหรือว่า สอบถามมาในเพจนะครับเพจก็ Facebook เราก็ มาในกล่องข้อความนะครับก็ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับสวัสดีครับ